รู้เธอต้องการเวลาที่จะคิดอะไรให้มันแน่ใจ
จุดเยอะไปปะเนี่ย
จะได้เห็นหน้ากัมจะชัด้ไง
กว่านี เธอรู้
ความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กับไนท์เด็กแว้นข้างบ้านทำให้เด็กเรียนอย่างก้ำหวั่นไหวจนแก๊งเพื่อนต้องพิสูจน์ว่าความสัมพันธ์นี้คืออะไรใน Love's Coming ใช่รักหรือเปล่า และความสนิทสนมที่เกินเลยคำว่าพี่น้องระหว่างกอล์ฟและแบงค์ในพี่ชาย My Bromance ก็ทำให้ทั้งคู่ต้องฟันฝ่าอุปสรรคเพื่อให้คนรอบข้างยอมรับ นี่คือภาพยนตร์ที่เตรียมฉายต้อนรับเดือนแห่งความรักปีนี้ นอกจากทำให้เห็นกระแสที่กำลังมาแรงของหนังเพศทางเลือก ยังสะท้อนความพยายามของนักทำหนัง ในการถ่ายทอดความสัมพันธ์ที่ใกล้เคียงความจริงของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ
อย่างตัวละครในหนังผมเนี่ย เด็กชายสองคนรักกันเขาไม่ได้รักกันที่ คนคนนี้เป็นเกย์ หรือเพราะคนคนนี้เป็นผู้ชายแล้วหล่อ แต่เขารักกันที่คนคนนี้คือคนคนนี้หมายความว่าเขารักกันที่หัวใจไปแล้วล่ะเขาไม่มองหน้าไม่มองเพศแล้วล่ะเนี่ยครับผมก็เลยคิดว่ารักอย่างเงี้ยมันคือรักที่บริสุทธิ์จริงๆคือรักที่ข้างใน ไม่รักที่ความหล่อความสวยหรือหน้าตาหรือเพศ
หนูว่าทุกวันนี้สังคมเราก็เปิดกว้างมากขึ้น ซึ่งเพศที่สามใช่ไหมคะเข้ามาทำให้เหมือนแบบตัวละครเราเหมือนสมจริงมากขึ้น อิงแบบว่าชีวิต realistic มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เธอบอกว่าเพลงนี้แต่งให้เธอ เธอจะเชื่อไหม
ความสำเร็จของรักแห่งสยามในปี 2550 ด้วยรายได้ 42 ล้านบาท และคว้ารางวัลใหญ่จากหลายเวที ถึง Yes or No จากรักก็รักเลยทั้งสองภาคที่ได้รับความนิยมทั้งในและนอกประเทศ และไทม์ไลน์เพราะรักไม่สิ้นสุด หนังชายรักชายที่ทำลง YouTube และมีกระแสดีจนได้ฉายในโรงใหญ่เมื่อปีที่แล้ว พิสูจน์ให้เห็นว่ามีฐานคนดูที่พร้อมอุดหนุนภาพยนตร์ที่นำเสนอความรักของเพศทางเลือกอย่างเข้าใจในฐานะเพื่อนมนุษย์ ขณะที่ภาพยนตร์ส่วนหนึ่งยังคงนำเสนอผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศในฐานะคนชายขอบ ที่ไม่สามารถสมหวังในความรัก และเป็นเพียงตัวตลกเท่านั้น
แล้วกระเทยมีหลายด้านแต่ ด้านที่ถ่ายทอดออกมาที่สุดของกระเทยเนี่ยก็คือการแต่งหน้าแล้วก็คือการตลกเฮฮาค่ะ
อยากจะให้เขาได้รับรู้ว่าเพศอย่างเราอ่ะมันก็มีความรู้สึกเหมือนกันในความรักอะไรอย่างเงี้ยแบบมันยากกว่าคนอื่นๆอ่ะเวลามีความรักอะไรอย่างงี้ใช่ปะมันอธิบายไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ต้องการที่ให้มีนะฮะยิ่งมีเนี่ยมันจะยิ่งรู้สึกว่ามันได้รับการยอมรับในความมีมิติของมนุษย์ ในความเข้าใจมากขึ้นว่าเฮ้ยเราอยู่ในหนังแล้วเราไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้น่าอาย ไม่ได้เป็นตัวตลกอะ่ะรู้สึกว่ามันก็ทำให้ตัวเขาไม่ได้รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในการมีรสนิยมทางเพศแบบนี้ รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง รู้สึกว่าตรงนั้นน่ะมันทำให้คนมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น ทั้งในแง่ตัวเราเองที่เป็น แล้วก็คนอื่นที่อยู่ในสังคมมันก็จะได้มองอย่างเข้าใจมากขึ้น
การเรียกร้องสิทธิ์ในหมู่คนรักเพศเดียวกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทำให้มีการสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับเพศทางเลือกมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Blue is the Warmest Color หนังปาล์มทองคำจากเทศกาลหนังเมืองคานส์เมื่อปีที่แล้ว หรือหนังรักเขย่าวขวัญของชายรักชายที่คว้ารางวัล Queer Palm และผู้กำกับยอดเยี่ยมในเวทีเดียวกันอย่าง Stranger by the Lake ความสำเร็จของภาพยนตร์ที่มองคนหลากหลายทางเพศด้วยความเข้าใจ ยังหวังให้เกิดการยอมรับในความต่างอย่างแท้จริง โดยไม่จำกัดเพียงในจอ
ก็พอใจอยู่ภายใน